เพิ่นไปเยี่ยมแม่ทุกคนอยู่ที่หยังแหละบ้านหยัง
บ้านหาดนางก้อม
หาดนางก้อม
แม่น
เมือง
จักแลเมืองเราบ่ได้ถาม
บ่จักฮู้แต่ว่าท่าแขกเนาะ
แม่น
มันใกล้บ่จากตัวเมืองเบย
ไกล
เป็นบ้านนอกบ่
แม่น
เป็นแบบบ้านเฮานี่
อืม
ทุกคนเอ้ย ก็คือน้องเพิ่นไปยามแม่อัน2มื้อ3มื้อ3มื้อนี้เนาะคันไหลเนาะ
แม่น
3มื้อนี้บ่าวสัญญาคิดว่า3-4มื้อแล้วได้บ่แม่นเนาะ ก็คือทางเพิ่นก็พาวกลับมาทุกคนเพราะว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็บ่มีไผอยู่เนาะเบยเนาะ คันเฮาไปด้นก็ย้าน เฮือนหอเฮือนห่างไปจังซั่นนะทุกคน เพราะว่ามันบ่มีไผอยู่เฮือนน้องอาเบยเมื่อวานนี้เนาะก็คือบ่าวสัญญาแวะไปเบิ่งก็ ว่าสิดึงหัวอันเพิ่นขึ้นอยู่ย้านงัวเข้า กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆและอ้ายๆเอื้อยน้องอยู่ประเทศทอกประเทศไทยเนาะทุกคนก็คือตอนนี้บ่าวสัญญาสิไปหับน้องอาเบยทุกคนหลังจากที่บ่าวสัญญาลงคลิปไปเมื่อวานนี่ว่าน้องจะฮอดตอนเที่ยงเนาะ ก็คือน้องมาจากเซโนทุกคน ขึ้นรถบ่ทันเนาะหรือว่าอันมันสุดท้ายก่อนก็ว่าแม่นทุกคนคิวเขาเจ้าเมื่อก่อนเนาะ เพราะว่าน้องบ่ทันรถและน้องเลยมาทางแก่งกอกทุกคนตอนนี้น้องอยู่แก่งกอก เพิ่นบอกบ่าวสัญญาให้ไปหับเนาะเฮาก็จะได้ไปหับน้องเพิ่นทุกคน จักขี่รถมอไซค์เนาะเพราะว่าบ่าวสัญญามาจากบ้านน้องอาเบยเมื่อวานนี่ทุกคนฝนตกแห้งอุ้ยลุยต้มมาทุกคน ขี้ดินนี่จะเลอะเทอะหมดตำรถมอไซค์เนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาสิไปหับน้องเพิ่นอยู่แก่งกอกทุกคน เอาก่อนอื่นไปหับส้มนำกันอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากก็อยู่ที่แก่งกอกแล้วเนาะก็คือบ่าวสัญญามาฮอดแก่งกอกแหละพี่น้อง เฮาสิได้ไปหับน้องอาเบยเนาะเพราะว่าทั้งน้องอาเบยมาแต่เมื่อวานนี่ เพิ่นลัดรถบ่ทัน คิวหมดก่อนทุกคนเพราะว่ามันค่ำเนาะ เพิ่นก็เลยมาลงแก่งกอกไปนอนอยู่เฮือน แม่ของบ่าวลาเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็จะได้ไปหับอยู่ที่ เฮือนแม่ของบ่าวลาพุ่นแหละทุกคน คือทางบ้าน ดอนบักพุ่นแหละทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็หาหมองหน้าไปหาน้อง เพราะว่า ทางน้องให้มาหับแต่เมื่อวานนี่ ก็คือ บ่ได้มา ฝนตกหลัดทาง ถือว่าหนทางนี่เลอะเทอะหมดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยว่ามาหยากก็เลยโทรบอกน้องเพิ่นว่า ตอนเช้าจังสิมาหำเอ้าเนาะ ที่แรกอัน ว่าสิบ่ได้มาหับเพิ่นแหละเนาะทุกคนก็คือบ่าวลาว่าอันเพิ่นสิมาหับเองเนาะ แต่เพิ่นก็ค่า ภารกิจหนึงทุกคนเอ้ยก็เลยโทรบอกบ่าวสัญญาให้บ่าวสัญญามาหับน้องแทนเนาะก็เลยบ่าวสัญญา จะไปหับน้องเพิ่นทุกคน เพิ่นไปบ้านแม่ก็ อาจจะเป็น3มื้อ4มื้อนี้แหละทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นคิดฮอดแม่แต่หายหน้าหายตาไป เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าแม่นะเว้าง่ายๆเนาะ เพิ่นบ่เคยเห็นหน้าแม่ จักหน้าแม่เป็นจั่งใดทุกคนใด เฮาสิไปสอบถามเพิ่นว่า เป็นจั่งใดเห็นแม่แล้วดีใจบ่ เห็นอ้ายเอื้อยน้องเนาะก็คือยังจักคนจักคนก็สิถามเบิ่งเนาะทุกคนตอนนี้เริ่มสิฮอด บ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นเซาแล้ว โอ้ทุกคนเอ้ยบ่ฮู้ว่าอยู่ทางใด น่าจะเป็นเรือนหลังนี้ โอ้ของหลายอีหลีทุกคนแม่นบ่วะ เราต้อง ได้โทรเบิ่งก่อนอีกเนาะเทื่อหนึ่งเนาะว่าอยู่บ่อนใดเนาะ อ๋อทุกคนเอ้ย แต่เก่าเรือนแม่บ่าวลาก็เป็นเรือนหลังนี้แหละทุกคน แต่ว่ามาตอนนี้ บ่เห็นคนในเรือนเนาะ ฮัลโหล เบ้ย น่าจะบ่อยู่เนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นมัดไว้เนาะ เพิ่นมัดไว้ บ่าวสัญญาสิโทรถามก่อนเนาะ โทรศัพท์นี่ก็บาดล็อกก็ล็อกทุกคนเลย จักมันเป็นแนวใดเนาะ เป็นนำหน้าจอมันแตกลายหน้าประมาณนั้นแหละ โอ้น้องเพิ่นอยู่บ่อนใดเด้เนาะ เพิ่นบอกว่าอยู่เรือนแม่เบาลาก็เรือนหลังนี้แหละทุกคน แต่ว่าเรามาฮอดนี้บ่เห็นเพิ่นเนาะ จะโทรถามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โหล
เหรอ
อยู่ไสเบย
เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่เรือนแม่บ่ลานี่
เฮาอยู่เฮือนในติ้งที่
ฮะ
เฮือนในติ้งที่
ทางไหนเรือนไอ้ติง
ไอ้เย้า
ทางหลังฮะ อ้าวงงเลยบัดนี้เนาะ ทางไหนเด้บัดนี้ น่าจะเป็นทางหลังพุ่นแหล้วเนาะทุกคน ยันว่าเราใกล้เพิ่นแล้วก็มีเนาะ จะได้กลับคืนไปหาเพิ่น อึบ โอ้ อยู่ในนี้บ่ เอ้าจอดนี่ก็ได้แหละทุกคน ก็เดี๋ยวว่าเพิ่นอยู่ไสดอก โอ้ทุกคนเด้อ เพิ่นอยู่นี้มาสัญญาจอดรถนี่เนาะนี่ คือเฮาบ่เห็นน้องเพิ่น คิดว่าเฮือนหลังพุ่นดอก อ้าวสบายดีเว้ยสบายดี โอ้ใช้ทางเขานี่สิเฮ็ดได้นี่ฮะ คือหมัดลายแท้
เตะ
มาฮอดพี่จักโมงวันนี่
โอ้3 โมง3 โมงแลง
โอ้ไปได้จังหวะอัน หยังไปได้จังหวะบ่ไปทาง
บ่ได้อยากไปทางนั้น
พระลาน
อยากสิไปแวะเขาแหน่
สิไปแวะไผอีก
ไปแวะเขานี่แหละเขายังไปซื้อหมากบัวให้ถ้าเอาหมากบัว
โอ้ ทางเขาเจ้าไปเอาหมากบัวให้ไปซื้อหมากบัวให้ โอ้โดยไปนั่งห่มก่อนไปนั่งห่มก่อน ทุกคนเลย นั่งพี่ก็ได้ อันนี้คิดว่า อัน เพื่อนไม่ใช่ดอก โอ้เฮาว่าสิให้บ่าวพรลัดทั้งอันอิหยังแหละทั้งแบงค์ละซ้ายเมื่อวานนี่ บ่ทันรถบ่หรือว่าจังได
บ่ทันรถจ้างรถ400,000หมด
400,000 จักมื้อจะไป
มื้อหนึ่งสองมื้อ
เฮาว่า3-4แล้วบ่แม่นบ่
บ่
เจ้าอยู่กับแม่หันจักมื้อ
อยู่กับแม่มื้อบ่ฮอดมื้อซ้ำคืนหนึ่งกับเช้าหนึ่ง
โอ้เห็นแล้วบ่แม่บัดนี้
เห็นนะ
เห็นคักแล อันอ้ายเอ้ยน้องเห็นบ่
มีแหละเห็น
อ้ายเจ้าใหญ่บ่เบย
ใหญ่
ใหญ่ อ๋อ เป็นได้อัน ครอบครัวเฮือนซ่านเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงอยู่แล้ววะ
โดย
ใช้อันตัวอ้ายบ่ว่าสิอยู่พุ่นเลย
อยากให้อยู่พุ่นเลยบ่
เออ
อยากให้อยู่ก็สิกลับไปอีก
โอ้สิกลับไปอีก
อ้าว
อ๋อม่วนบ่อยู่พุ่น
ก็บ่ได้ม่วนปานใดก็อยู่ได้อยู่
โอ้อยู่ได้บ่ ไปได้พอใหม่ยังหนุ่มอยู่บ่เบย
หนุ่มอยู่
เพิ่นไปเยี่ยมแม่ทุกคนอยู่ที่หยังแหละบ้านหยัง
บ้านหาดนางก้อม
หาดนางก้อม
แม่น
เมือง
จักและเมืองเราบ่ได้ถาม
บ่จักฮู้แต่ว่าท่าแขกเนาะ
แม่น
มันใกล้บ่จากตัวเมืองเบย
ไกล
เป็นบ้านนอกบ่
แม่น
เป็นแบบบ้านเฮานี้
อืม
ทุกคนเอ้ย ก็คือน้องเพิ่นไปยามแม่อัน2มื้อ3มื้อ3มื้อนี้เนาะคันไหลเนาะ
แม่น
3มื้อนี้บ่าวสัญญาคิดว่า3-4มื้อแล้วได้บ่แม่นเนาะ ก็คือทั้งเพิ่นก็พาวกลับมาทุกคนเพราะว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็บ่มีไผอยู่เนาะเบยเนาะ คันเฮาไปด้นก็ย้าน เฮือนหอเฮือนห่างไปจังซั่นนะทุกคน เพราะว่ามันบ่มีไผอยู่เฮือนน้องอาเบยเมื่อวานนี่เนาะก็คือบ่าวสัญญาแวะไปเบิ่งก็ ว่าสิดึงหัวอันเพิ่นขึ้นอยู่ยันงัวเข้าลิ้นน้ำสางมาดาด ก็เลยว่าโอ้ น้องเพิ่นมาแล้วก็มีแฮงทุกคน คือมื้อนี้หันเฮาสิได้กลับไปทางนี้ได
ทางใดก็ได้
เฮาสิพาน้องอาเบยนี่สิไปทางอันหลัก35และขึ้นเซโน เพราะว่าเฮา สิได้ไปหาอ้ายเตียงทองเพิ่นทุกคนเนาะก็คือ เฮาอันอยากไปหาอ้ายเพิ่นเฮา มีภารกิจหรือว่าอยากไปถ่ายเคสนำเพิ่นเคสหนึ่งทุกคนเนาะคือเคสอ้ายอาจเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางเฮา อยากช่วยสังกะสีเนาะทุกคนเนาะหรือว่าอยากช่วยสังกะสีมุงหลังคาเนาะ ก็คือทางด้านสังกะสีเนาะและเฮาก็เลยนัดอ้ายเพิ่น และเฮาก็สิพาน้องอาเบยเลาะพุ่นแหละ กลับคืน มื้อนี้คิดว่าประมาณว่า 3-4 โมงพุ่นแหละฮอดเฮือนเบยเอ้ย ไปได้บ่
ไปได้
อ๋อไปได้เพิ่นว่าอันของลายอยู่บ่น้อง
ของผู้สาว
ของเสื้อผ้าเจ้านี่
ก็มีแต่หน้าโตนี่แหละ
มีแต่ในโต๊ะนี่โอ้ก็โอเคคันเว้าแนวนั้น
ฮะ
เฮาคิดว่าอันเป้ามาลายใหญ่ๆอะนะฮู้ว่าสิไปถือแบบใดวะ
เฮาเอาไปแต่เฮือนก็ตัวเดียวนี่
ตัวเดียวนะ
เฮาบ่ได้ไปหึงอยู่แล้วเฮาไปแล้วเฮาสิมา
โอ้โดย ก็คือเอาไปแต่เฮือนก็เสื้อคาคิงนี่
แม่น
เฮาคิดว่าตัวถือกระเป๋าบ่เนาะ โอ้ทุกคนเลย บ้านแม่หันมีสัญญาณอยู่บ่เบย บ่มีเลย
บ่ค่อยมี มีแต่ย่างออกหนทาง
อ๋อ ลูกกับอันพ่อใหม่จักคนเบยน้องเจ้า
บ่มี
บ่มีเลย บ่มีก็คือเพิ่นเอาผัวใหม่บ่ได้ลูกซ้ำ
บ่
บ่ได้ลูกเนาะ ทั้งน้องอาเบยเฮาก็ดีใจนำเพิ่นทุกคนที่เห็นแม่เนาะ ที่เห็นแม่ยังอยู่ว่าจังซั่นซะ อ้ายเอ้ยน้องก็อยู่พุ่นหมดบ่เบย
โดย
จักคน
มีอยู่สามคนสี่คน
4 คนผู้หญิงจักคน
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
แม่น
เอาลูกเอาเมียหมดแล้วบ่ผู้ชายหรือยัง
เอามาแล้ว
เอาหมดแหละ อ๋อทุกคนเอ้ย ก็คือยังแต่น้องอาเบยนี่แหละที่โสดเนาะ
อือ
เพิ่นไปหาพ่อหาแม่โอ้ยคือบ่เว้าหยอกแม่ว่าไปบ่เมื่ออยู่นำเฮาอยู่บ้าน
ก็เลาสิเมืออยู่ปีหน้า
อ๋อ เราสิมาอยู่นำ ปีหน้า เทิงพอใหม่บ่เบย อ๋อมาน้องนงได้สั่นเพิ่นบ่มาบ่
เขาว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว
ข้าวเมียบ้านเดียวกันฮะหรือว่าบ้านอื่น
บ่แล้วอยู่ไทยอยู่ตะแคกสวรรค์นี่ก็มี
อยู่แถวสวรรค์นี่ก็มี
มี
ท่าแขกก็มี
มี
ว่าง่ายว่าจะแยกย้ายกันไปเรื่อยๆเนาะคนมีลูกมีเมียเนาะเบยเนาะ
อืม
แต่ว่าทางอาเบยก็บ่ฮู้ว่าสิแยกย้ายไปทางไหนเนาะทุกคนเนาะ ก็คือทางน้องเพิ่นตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่เพิ่นยังบ่ทันเผาเอ้าก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าทางเอื้อยน้องเพิ่นยังหมดเฮาก็โอ้ดีอกดีใจนำทุกคน คิดว่าเมื่อวานนี่ตอน 11 โมงเจ้าน่าจะฮอดเฮือนคิดว่าน่าจะฮอดทางแบงนี่นะ และเฮานี่สิได้แล่นออกไปหับทางแบงละซ้าย บังเอิญเพราะว่ามาฮอดเซโนและมันบ่มีรถบ่เบยหรือว่าไปได จากเซโนมานี่หันหมดเท่าไหร่
400,000 รถจักรเขามาส่ง
จ้างรถจักร แต่เซโนมานี่ 400,000อ๋อโธ่ บัดแต่ถ้าแข่งหาเซโนได้ซะ
แต่ตะแคงหาสนอเส้นนะ
100,000
อ่ะ
คือมาตึงแท้
อ้าวจ้างแล้วจะเป็นแล้วเนาะ
อ๋อโธ่เจ้าคือบ่ขี่รถเมล์ไปเลยเบย หรือว่าบ่ฮู้รถเมล์บ่ กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
แม่นทุกคนเลยก็คือทางน้องเพิ่นบ่าวสัญญาว่าลัดรถเมล์นี่เด้อเบ้ยเด้อว่ะ เพิ่นก็ บ่ฮู้รถเมล์ก็บ่จักเนาะทุกคนเนาะก็คือว่าหั้นแหละ อันนั้นจัง ได้รถจักรเขาเจ้ามาส่งมันมีบ่หันมุงเขาเจ้ารับส่งรถจักร
อาจจะเป็นแหละ เขาก็จะเป็นเขาอยากได้เงินเขามาส่งจ้างเนี่ยมันสูงสุด
โอ้สูงสุดแหละ วัยรุ่นบ่ตัวจางหรือว่าแบบใดบ่เบย
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า เจ้าไปหาเอาในเฮือนคนเลย
บ่แล้วเฮ็ดในคิวรถหาว่า400,000สิไปส่งเขาก็จ้าง
อ๋อ400,000ในฮอตแกงกอกเลยเจ้าวะ มาทางไหนหลัก35นี้ จากเซโนไปหาท่าแขก100,000จากอันเซโนมาหา แก่งกอก400,000ปาทิโททุกคน บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นจ้างแล้วจังไดเนาะ ก็คือส่งคาคิงเสื้อคาคิงเดี๋ยวนี้เนาะทุกคนเนาะกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ เขาเจ้าไปซื้อบัวอยู่ไสเบย
จัก เอาเงินให้20,000ซื้อ
อ๋อบ่ว่ายามนี้ก็สิมีหมอกบัว
มี
มี แม่นทุกคนเนาะ ก็คือทั้งเอื้อยเพิ่นบ่ไปซื้อหรือไผไปซื้อ
ทางแม่นี่
ทั้งแม่ของน้องนี่
แม่
อันให้น้องโทรหาได้บ่ให้น้องคนนั้นโทรหาเพราะว่าย้านทั้ง
บ่ได้เอามาโทรศัพท์เราบ่ได้เอาไปโทรศัพท์
โอ
ถ้าเราเอาไปเราสิโทรได้อยู่
้ เพราะว่าเฮาก็พาวเพื่อเฮาสิไปเซโนอีกเบ้ย เนาะทุกคนก็คือทางเฮาก็สิไปเซโนอีก เฮาได้มาหับเพิ่นอยู่ที่ เพื่อนพี่น้องของหมอลานี่แหละเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนแม่ของเพิ่นเนาะ เฮาก็สิ ได้ ออกไปทางเซโนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากไปหาไอ้เตียงเพิ่น แล้วก็ทั้งเขาไอลี่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทั้งเฮาอัน อยากไปขอถ่ายเคสเพิ่นเนาะก็ว่าแม่นเนาะก็คือ เคสไออาร์ตเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่น เห็นเพิ่นถ่ายหลายคลิปทุกคนก็คือทางผู้ใหญ่ทางเฮาอยากช่วยเหลืออันทางด้านสังกะสีเนาะทุกคน แต่เฮานัดกับเพิ่นแล้วว่าอัน10โมงหา11โมงนี่ให้ฮอดอัน เซโนทุกคน แต่ว่าทางน้องอาเบยเพิ่นว่าถ้าเขาเจ้าไปซื้อบัว หมากบัว แต่ว่าบ่ฮู้ไปซื้อทางใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแต่ในห้าอัน เซโนมันก็ประมาณว่า30ปลายหลักทุกคน30ปลายหลักเนาะ ช่วงนี้ก็9โมงสิเข้า10โมงทุกคน มีแต่สิถามลูกเพิ่นแหล้วเนาะ ว่าใกล้ปานใดอัน ที่แม่เพิ่นไปซื้อหมกบัวเนาะเบิ่งบ่าวสัญญาสิไปถามเลาะเบิ่งทุกคน เฮาสิให้น้องอาเบยกับ น้องคนนี้ไปนำเนาะทุกคนเนาะใกล้เติบบ่แม่ไปฮะ
ใกล้ๆ
ใกล้ๆ อยู่ทางไหน
ของคุณแหละ
โอ้บ้านน้องคุณ ให้เพิ่นไปนำเนาะทุกคนก็คือทางเฮาอันไปไวมาไวนี่เด้อเบ้ยเด้อแต่ว่าคอยไปคอยมาความหมายว่าไปฮอดแล้วก็ คอยไปคอยมา
เรามาแล้ว
เรามาแล้วบ่ ไส โอ้แฮงดีแล้วเรามา นี่ทุกคนเนาะขี่รถจักรนี่ โอ้โดย เพิ่นมาแล้วเนาะเอ้าหลีกทางเพิ่น
ได้แม่บัวน่ะ
คือบ่เห็นซะ
น่าจะบ่ได้ ป้าถบอลหมอดเจ้าคักอะไรเนาะ
สบายดีคือมาแต่เช้า
<laughs> เอาสบายดีสบายดี
บ่
โอ้บอลหมอดของอีแม่
เพิ่นมา
ไปได้บ่หมอกบัว
บ่ได้เขาก็ลงนี่
พ่อก็ลงแม่นบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
เอามาถึงมื้อหน้าจะเงาเด้อ
โดยมามื้อหน้าจังสิเอา
จะโทรเจ้าโทรมาก่อนโทรมาเลยจัง เขาจังสิเอาให้จังสิเอาไว้ให้
โอ
เขาสมมุติว่าเจ้าโทร้มาเลย
โดย
ก็ว่าข่อยสิเมื่อเด้อมื้อนี้เด้อข่อยมื้ออื่นข่อยสิเมื่อแล้วข่อยสิหาไว้ตอนนี้
แม่นเพราะว่าเฮาสิ
แม่ได้เขาก็ลงจีนี่
กลับไปเซโนอีกกับน้องอาเบยสิเมื่อทางดำเลย
ฮะ
สิเมื่อทางดำพุ่น
เอาสิเมื่อเท่าไหร่สิโน
เฮามีเวียกเพราะว่าเฮาสิไปหาอ้ายเพิ่นอยู่เซโนนัดกับเพิ่นแหละ
เออนายผู้นี้
บ่ อ้ายเตี้ยง
เออ เอากันสั้นแล้วมันบ่ได้เห็นแล้วเขาก็ข่อยไปถามเขาก็ลงนี่
มันบ่ได้ โด ย ไปเบยใช้เสื้อผ้าบ่มีบ่คาโตเลยบ่
เสื้อแขนยาวเลยคือบ่เห็นเอาซะ
เออเสื้อแขนยาวได้สาจังหน่อยเพิ่นว่าลืมเสื้ออีก
โอ้ยนุ่งแน่มันแห้งดำแห้งแหล่หัน ดำหรือแหล่ก็ขอให้แล่เด้อพี่ว่ะ
แม่นทุกคนเอ้ย ทั้งดำทั้งแหล่เนาะ
เปิดมาแล้วบ่ว่าโอ้ใจตึงแท้ตัวเองว่ะ คือใจตึงแท้
แม่นอยู่
400,000ผู้
โดย 400,000 เพิ่นจ้าง
รถเขามาส่งนะ ขอยว่าป้าเพิ่นเอาหลาย่แท้ขอยว่าสิลูกข่อยก็ได้สิมีเงินขอยว่า
เพิ นลงมา เอาคนเฒ่าบ่มาส่ง
เขาบ่มีเงินให้ดอกฮะ
คนเฒ่าบ่มาส่ง
บ่ได้โอ้ยบ่ได้เฒ่าไปแล้วคนกลางคนนี่แหละ ได้เบอร์เราก็มีเราเอาให้ข่อยให้
อาเบยว่าอันเพิ่นจ้างรถแต่ท่าแขกมาหาเซโน100,000เพิ่นว่า
ก็แม่นเลยก็เท่านั้นเลย
บัด จ้างแต่เซโนมาหาแก่งกอกใน400,000
บ่400,000ได้รถจักรเรามาส่ง
แม่นแล้วสั่นเขาเจ้าบ่มาส่งเนาะ
รถบ่ได้มีรถโดยสารมา เพราะว่าที่ไหนเจ้าคือบ่ไปลงอยู่อัน อยู่สันอยู่เลือก35แล้วก็ขี่รถมา
โดย
รถอันนาเดรถอันนาท่าแขกอัน หยังก็เวียงจันทน์อันปากเซหั่นดิ
แม่นเอาบัดนี้เฮาสิกลับก่อนเด้อแม่เด้
เอาโชคดีโชคดีลูก
ออยู่ดีมีแห้งเด้อเอาทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ๊ายบายน้องเพิ่นดูเบ้ย
มาเอาเด้อมาเอา
เมื่อก่อนเด้อ โอ้ตีนรถหัวเลยทุกคนเอ้ย เหยียบตะปูเบิ่งดูนี่ เหยียบตะปูเนาะเบ้ย
โดย
บ่ได้แล้วบัดนี้ สิได้ ยุแล้วทุกคนโอ้ยหาอาหารเพิ่น บ่ฮู้ว่าสิอยู่บ่อนใด มันบดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นย่างอ่อนแห้งเลยรอ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ไหว อ้ายเปลี่ยนไฟให้แน่ โอ้ยเหยียบตะปู ทีไรช่างแตกแบบปอก โอ้เหนื่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใครแต่ว่าหานบ่ใกล้เนาะเบยเนาะ
โดย
ใครแต่ว่าหานบ่ใกล้ทุกคน ย่างอันนี้มันจะอ่อนมันบดบ่ไหลเลย ได้ยินอยู่น้องเบยว่ามันแตกป่องแล้วเนาะ แต่ว่าทางเฮาหันคิดว่า เฮาเหยียบอันกระตอกกระตุกไปจังซั่นพี่น้องเอ้ย นี่ตะปูนี่เห็นบ่เบย โอ้ สมายาวเลย อ๋อโธ่ เฮาไปเหยียบทาได้นี่เบยมันคือเขาแน่นี่ คนตะปูยังอันนี้ ป๊าดโธ่ เห็นบ่เบย ตะปูบักใหญ่เลย นี่อ้ายบ่ฮู้ว่าเหยียบแนวใดอันนี้มันคือเขาแน่นี่ เบิ่งนี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ที่ช่วยแต่เช้าแถวมื้อนี้เนาะ มาหับน้องเพิ่นแล้วก็สิไปทางอัน หลักสามพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เหยียบตะปูก่อนเฮาเหยียบทาได้นี่ น่าจะเหยียบทางปูนี่เนาะ ปกหมด โอ้ตะปูกับตะปูใหม่ๆ ช่วยแต่เช้าแท้มื้อนี้ทุกคนเลย เอาทุกคนจะได้กะไปติดตามอันคลิปหน้าเนาะเพราะว่าเฮากับน้องเพิ่นก็สิได้ ใช้รถแล้วก็สิได้เดินทางเนาะเพราะว่าย้านบ่ทันอ้ายเตี้ยงเพิ่นทุกคน เพราะว่านัดเพิ่นก็ 11 โมงเนาะอันนี้ก็ 10 โมงปลายๆแหละติดรถก็หัวซออีกทุกคนเลย โอ้ เอาทุกคนคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี